สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ทันน์มโนธรรม์ นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพค่ะ วันนี้เรามาดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ให้คนที่เกิดวันอังคารค่ะ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคม 2563 นะคะ มาดูเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก ธุรกิจ และภาพรวมนะคะ ว่าคนที่เกิดวันอังคารต้องดูแลตัวเองในช่วงนี้อย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ในภาพเรื่องของการเงินนะคะ คุณมีเรื่องของการเงินที่มีภาระหรือมีสิ่งต่างๆที่จะต้องดูแลนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณผ่านเรื่องการเงินไปได้ด้วยดีค่ะ สิ่งต่างๆให้ใช้ความละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ จะช่วยทำให้คุณสามารถกำหนดงบประมาณที่คุณจะต้องใช้ แล้วก็แก้ไขสามารถที่จะทำให้ได้ตามงบประมาณไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ขอให้ทำใจให้นิ่งๆนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกรักในงานที่ทำค่ะ เพราะช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกกังวลใจ รู้สึก เหงา รู้สึกเศร้าในใจลึกๆเกี่ยวกับการงานนะคะ ขอให้คุณ ทำใจให้ alert ให้รู้สึกมีความกระตือรือร้นนะคะ สำหรับคนที่มีงานทำก็ขอให้รักในงานที่ทำและทำให้ดีที่สุดค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่มีงานทำนะคะ ช่วงนี้ของคุณนะคะ ขอให้คุณเรียนรู้ค่ะ สิ่งต่างๆ เพื่อที่จะกลายเป็นคนที่สามารถเก่งในการทำงานได้ในทุกๆทางนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ในเรื่องของความรักค่ะ คนที่โสดนะคะ ช่วงนี้มีคนที่เข้ามาชื่นชอบค่ะ คุณจะเนื้อหอม คุณจะมีสิ่งหรือมีคนที่เข้ามาชอบคุณนะคะ ก็ขอให้ดูกันให้ดีๆค่ะ ใช้ระยะเวลาแล้วก็ใช้เรื่องของกำลังใจให้กันไปก่อนนะคะ ส่วนภาพของคนที่มีครอบครัวแล้วค่ะ ในช่วงนี้ความรักความเข้าใจของคุณนะคะ ขอให้คุณรักและเข้าใจกันให้มากๆค่ะ ช่วงนี้ยังถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ ที่ในครอบครัวนะคะ ยังสามารถที่จะ เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะคะ ก็คือทำให้เราสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดี เพราะฉะนั้นขอให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่ทรงพลังนะคะ ที่จะเป็นกำลังใจให้กันและกัน เพื่อก้าวไปสู่สิ่งต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆก็ตามนะคะ ทุกอย่างค่ะ ขอให้อย่าใจร้อนนะคะ ทำความ สงบ ทำใจให้เย็นๆค่ะ แล้วทุกอย่างของคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะในภาพรวมของคนที่เกิดวันอังคารค่ะ คุณเป็นคนโชคดีมากค่ะ เพราะคุณจะมีสิ่งต่างๆนะคะ มีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุ้มครองคุณในทุกๆด้าน ขอให้คุณผ่านไปได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ทันเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ทุกอย่างค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่จะดูดวงส่วนตัวเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคล หรือทำพิธีบวงสรวงตั้งศาลใดๆ สามารถสอบถามได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เนื้องอกมะเร็งซีสต์ต่อมลูกหมาก หรือโรคภัย ด้านอื่นๆนะคะ สามารถปรึกษาเพื่อขอคำแนะนำได้นะคะ เรามีสารอาหารออร์แกนิกแท้ 100% ค่ะ ผลิตจากอเมริกานะคะ ราคาเพื่อคนไทยค่ะ ที่จะช่วยดูแลคุณในระดับเซลล์นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทนะคะที่เปิดมามากกว่า 21 ปีค่ะ ถ้าสนใจ ศึกษาหรือสนใจสอบถามข้อมูลติดต่อได้เลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ สำหรับใครที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทันด้วยนะคะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จกับอาจารย์ทันน์มโนธรรม์ นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มี